ได้ปรบมือให้กับรุ้งตะวันอีกครั้งครับ
เตรียมตัวทุกคนเตรียมตัวนั่งสมาธิข้ามปีนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะวันนี้นะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่พวกเราทุกคนได้ฝึกหัด
เป็นกิจกรรมแรกของคืนนี้นะครับธรรมกีตาซึ่งเชิญ
การใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำให้ชีวิตดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นตีบวกได้มากขึ้นทั้งปีเลยนะเราเป็นนักเรียนกฎแรงดึงดูดนะคะต่อให้เป็นอนุบาลของการ
อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชเกล้ารัชกาลที่เก้า และนำบทเพลงซึ่งเป็นกวีนิพนธ์ของท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิโรดม
ใช้กฎแรงดึงดูดนะแต่พวกเราได้เรียนรู้โชคดีที่เราได้เรียนรู้
เป็นบทเพลงในโครงการสามเณรภูมิปัญญาธรรมตั้งแต่ปีสามถึงปีเก้า
ครูบาอาจารย์สอนเราเนาะให้เรารู้จักฝึกหัดสมาธินั่งสมาธิมากขึ้นบ่อยขึ้นแล้วเราก็จะร่วมมือกัน
มาขับร้องให้กับท่านผู้ร่วมกิจกรรมฟังนะครับ
ในวันนี้นะคะนั่งสมาธิข้ามปีกันนะคะทุกคนเพื่อที่จะเปิดรับเรื่องราวดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราสามารถที่จะตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะในสิ่งที่เราปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้นในปี
ในช่วงนี้เราจะเข้าสู่กิจกรรมที่สองของคืนนี้ก็คือการสวดมนต์ข้ามปีสวัสดีความสุข ขอท่านสาธุชนซึ่งมาร่วมกิจกรรมได้หันหน้าไปทางพระประธาน
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้และอย่าลืมขอบคุณและสำนึกรู้คุณในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผู้ปฏิบัติธรรมขอส่งท้ายด้วยธรรมต้อนรับให้ศีลทุกท่านค่อยๆกลับหลังหัน
ที่กำลังจะล่วงเลยที่จะผ่านไปนะคะเขาให้อะไรดีๆกับเราบ้าง
ไปทางพระพุทธปฏิมานะครับตอนนี้
ให้ความรู้ดีๆให้แนวคิดดีๆให้พลังงานด้านบวกๆให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีให้หน้าที่การงานที่ดีกับเราให้เงินให้ทองให้
เราจะไปสวดมนต์ข้ามปีกัน โดยมีท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิโรดม
บ้านให้รถ
หรือท่านววชิระเมธีเป็นผู้นำสวดมนต์ข้ามปีสวัสดีความสุขครับ
ให้ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบให้ครอบครัวที่อบอุ่น ให้ผิวพรรณของเราที่สดใสขึ้นให้เราเจอสินค้าที่ดีขึ้นหรือว่าอ้าทุกคนให้เรายังมีชีวิตอยู่ให้เราได้พลังงานที่บวกบวกขึ้นทุกคนเยอะแยะมากมายเลยนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านที่กำลังจะผ่านพ้นไปอ่ะสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามีอยู่และยิ่งเราสำนึกรู้คุณยิ่งเพิ่มพูนยิ่งทวีคูณตอนนี้นะโค้ชเองก็เตรียมตัวที่จะนะคะนั่งสมาธิกับท่านพระอาจารย์ววชิรเมธีนะคะทุกคนในเพจเพจอ่าอย่าลืมนะทุกคนไปกดติดตามไว้ด้วยนะคะและเพื่อที่เราจะร่วมมือร่วมใจกันขอบคุณโลกโซเชียลโลกอินเทอร์เน็ตนะที่ทำให้พวกเราทุกๆคนได้เจอกันต่อให้วันนี้เราไม่ได้ไปที่วัดไม่ได้รวมตัวกันที่วัดแต่เราอยู่ที่บ้านแต่และเราสามารถที่จะนั่งสมาธิข้ามปีสวดมนต์ข้ามปีด้วยกันได้เห็นไหมคะคือข้อดีของการที่เราเอาตัวเองออกมาบนโลกออนไลน์ออนไลน์ทุกวันนี้เราต้องขอบคุณอินเทอร์เน็ตขอบคุณนะคะโลก Facebook ขอบคุณโลก TikTok ขอบคุณนะคะโลก YouTube ที่ทำให้พวกเราน่ะได้เห็นอ่าได้รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวทั่วโลกเลยนะคะสามารถแชร์เข้ากลุ่มได้เลยนะอ่าในการที่ เราจะได้นั่งสมาธิร่วมกันพร้อมกันนะคะทั่วโลกเลยในการที่เราจะต้อนรับนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแห่งการความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะทุกคนปีแห่งความมั่งคั่งปีแห่งความโชคดีปีแห่งความมั่งมีที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนวางจิตของพวกเราให้มีความสุขในสิ่งที่เรานะคะปรารถนาในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากให้เป็นอ่าสิ่งเราคือคนนักเรียนใช้กฎแรงดึงดูดใช่ไหมเราปล่อยคลื่นพลังงานอะไรออกไปในสิ่งที่เราปรารถนายิ่งคิดถึงพูดถึงอาจมองเห็นภาพเหล่านั้นบ่อยๆอ่ะสิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราทุกคนเชื่อใช่ไหมเราปล่อยคลื่นพลังงานลบๆมาทั้งปีเราก็ได้รับเรื่องราวข่าวลบมาทั้งปีแล้วต้อนรับปีใหม่อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เราควรที่จะอ่าคิดถึงแต่สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราในด้านที่มันเฟื่องฟูด้านที่มันประสบความสำเร็จง่ายคนที่จะเข้ามาอุดหนุนหรือว่าเข้ามาสนับสนุนเราอ่ะอ่าทีมงานผู้คนกัลยาณมิตรที่ดีเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีสั่งได้เลยเสกได้เลยชีวิตของเราเราสร้างได้